กสิมาฝึกร้องฝึกล่ำสัจจาชายของอาจารย์สนธิสมมาตรลองแก้กับคุณแม่นกน้อยนะครับเนาะ มาฟังกันครับ พี่หักน้องตั้งแต่ดนนานตั้งแต่น้องหานยังบ่ทันลม บ่ตัวน้องน้องคำหวานมาจมตั้งแต่ธาตุพนมยังบ่ทันก่อ น้องหูบ่น้องหู บ่ หัวใจพี่มีสี่ห้องให้เจ้าจับจองสู่ห้องสิเอาบ่ เจ้าบ่หวานขันกะมวนแท้ละนอ เจ้าบ่หวานขันกะมวนแท้ละนอพ่อปันเสือสาดอ้อยกินแล้วกะแห้งหวาน พี่หักน้องแต่บุญบ่ถึง ได้แต่เหลียวเมืองเพิ่นเดินผ่านมา เตยตุนตำบ่สำโพผู้ต้นตาลตั้งแต่ต้นดนนานพี่หลงหักเธอหักอายเด้อหักอายเด้อ หนาวคอยพี่คอยน้องมา ตามสัญญาคอยถ่าใต้ต้นเบอร์ คือเฒ่าผู้รู้คอยนางอัวอยู่เสมอ คือเฒ่าผู้รู้คอยนางอัวอยู่เสมอคือกันกับพี่นี่แล้วก็แม่นหลาย พี่หักน้องตั้งแต่ดนนานตั้งแต่ผู้พานยังเป็นดินทราย บ่ตัวน้องอีหลีไล่หลายเกิดเป็นเชื้อผู้ชายคือเท้าผ้าแดงกำแพงน้องคือนางไอ สัจจาผู้ชายเว้าพื้นคือหินหนักหมื่นลองน้ำกะบ่ไหล อันสัจจาแม่นแม่ยิ่งเป็นจังใด อันสัจจาแม่นแม่ยิ่งเป็นจังใดไผมาสร้างสิหูใจน้องสิซองเห็น จบแล้วครับ สัจจาชาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม คนสู้ชีวิตนำมาร้องบทเพลงเก่าๆ ด้วยครับเด้อ ถ้าหากชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม